ดีเลยค่ะกลับหัวแล้วกลับหัวแล้วหนึ่งเดียวค่ะหนึ่งเดียวในโลกมีที่นี่ที่เดียวที่ปลูกกลับหัวหนึ่งเดียวจริงๆค่ะมาดูกันเลย ค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้นะคะบอนสีของเรานะคะ กลับหัวเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ กลับหัวแล้วนะคะแล้วก็ใบแข็งต้นอวบสมบูรณ์เลยนะคะตอนนี้ ประสบความสำเร็จแล้วนะคะในการทดลองครั้งนี้นะคะก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูค่ะตอนนี้ใบเขาแข็งแรงแล้วค่ะ และเขากำลังจะแทงหลอดออกมานะคะเพื่อนๆจะเห็นกาบเขาไหมคะ ตรงนี้เขาจะมีกาบนูนออกมาแล้วนะคะเห็นไหมคะ กาบนูนๆตรงนี้ค่ะตรงนี้เลยค่ะ นูนๆตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเขาก็จะมีหลอดขึ้นมาอีกหนึ่งหลอดนะคะเพื่อนๆเห็นกันไหมคะ น่ารักเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเมื่อเขากลับหัวแบบนี้นะคะเขาอยู่ยังไงนะคะนี่ค่ะ เขาหัวห้อยแบบนี้นะคะพอเขาหัวห้อยแบบนี้นะคะโดยธรรมชาติของเขาแล้วนะคะ แรงดึงดูดของโลกค่ะและก็แรงโน้มถ่วงจะทำให้เขาต่อสู้กับแรงโน้มถ่วงและเขาก็จะงอตัวขึ้นไปอยู่ในระดับเดียวกับ ขวดแบบนี้นะคะ ใบของเขาจึงโค้งงอนี่คือความมหัศจรรย์ของต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นพริกเป็นมะเขือตอนนี้เราทดลองบอนสีนะคะบอนสี ก็กลับหัวได้ค่ะปลูกแบบนี้น่ารักค่ะประหยัดพื้นที่แล้วก็สะดวกในการดูแลด้วยนะคะไม่ต้องกลัวหนอนไม่ต้องกลัว เขาเรียกว่าอะไรตัวรบกวนแมลงรบกวนนะคะ เราปลูกเขาไว้ในสวนแบบนี้แล้วก็ห้อยไว้ที่ใกล้กับ พระอาทิตย์ขึ้นก็คือแสงอาทิตย์ตอนเช้าเลยนะคะพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเราให้เขาเจอแสงอาทิตย์ตอนเช้าค่ะ นี่เลยค่ะ สวยมากค่ะสมบูรณ์แทงหลอดนะคะนี่เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ กำลังแทงขึ้นมาเลยค่ะกำลังแทงขึ้นมาเลยค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ นี่เลยสมบูรณ์มากเลยค่ะ ชอบเลยนะคะชอบ เพราะว่าเป็นหนึ่งเดียวเป็นความมหัศจรรย์ของเขาเลยค่ะมหัศจรรย์จริงๆค่ะ มหัศจรรย์มากชอบมากเลยเพราะเป็นความคิดของเราที่เราอยากจะทดลอง และความคิดที่เราคิดได้และทดลองได้มันเป็นความภูมิใจเล็กๆถึงแม้จะไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากแต่มันเป็นความภูมิใจที่เราทำได้แล้วมันทำได้จริงๆค่ะ ค่ะคลิปนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะนำไปใช้กันได้นะคะไปทดลองได้ค่ะทุกอย่างอยู่ที่การทดลองนะคะเมื่อเราปลูกดูแลเขามายาวนานเราก็จะเริ่มศึกษาเขาแล้วก็เริ่มเข้าใจธรรมชาติของเขามากขึ้นเมื่อเราเข้าใจเรื่องอาหารเรื่องแสงแดดแล้วก็เรื่องน้ำ เรื่องดิน หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆค่อยๆดูแลเขาไปเรื่อยๆเขาก็จะมหัศจรรย์ให้เราเห็นแบบนี้แหละค่ะ ค่ะชอบไหมคะเพื่อนๆถ้าชอบลองทำตามได้เลยนะคะค่ะคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะค่ะและขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปรวมถึงทุกๆการคอมเมนต์ค่ะฝากเพื่อนๆด้วยนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะไปเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ